มณีแดงถามว่าที่เราทำเพื่ออะไร
หลอดพลาสติก
เพราะฉะนั้นวัตถุดิบตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีเยอะ เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย มีหลายที่ที่เป็นสภาพแบบนี้เหมือนกันทำยังไงเราถึงจะบริหารจัดการของเรา โดยพื้นที่ใครพื้นที่มันไม่ให้เป็นภาระของเทศบาล เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้ประโยชน์อะไร ท่านอย่าลืมนะว่ามนุษย์เราเนี่ย กินปลากินกุ้งกินปูเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือธาตุอาหาร
ดัดนะ
เพราะฉะนั้นธาตุอาหารส่วนที่เหลือเนี่ยเราไม่ควรเอาไปทิ้งเราควรจะมาใช้ประโยชน์เพื่อเอาไปใช้กับที่ต่อไป ถ้าเราบอกว่าอุ้ยมันเหม็นไหมมันเน่าไหมเดี๋ยวเราจะให้พิสูจน์เลยนะครับพอทำเสร็จแล้วอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาพอเราผสมเสร็จแล้วเนี่ยกลิ่นจะไม่เหม็นเลยนะครับกลิ่นจะไม่เหม็นเลยใช้เวลาแค่ผสมเสร็จนี้จะไม่เหม็นเลยนะครับขั้นตอนก็ไม่ได้ยากนะครับมาจ้ะเทได้หมดเลย นะครับเพราะนั้น มันน่าเสียดายนะครับมันน่าเสียดายที่ตรงนี้ปกติแล้วไม่เอานี่ไม่เอาปกติเราก็ต้องทิ้งอยู่ใช่ไหมครับหรือเอาไปจัดการยังไงปกติ
อย่างนี้ได้ไหมครับ
ส่วนมากก็จะไปทิ้งแล้วก็ใส่ถังขยะเทศบาลก็จะขนไป นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ประโยชน์มหาศาลเลยนะครับประโยชน์มหาศาลเลยเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือเนี่ยแม้กระทั่งกุ้งเนี่ยหัวกุ้งตัวใหญ่อย่างเงี้ย มนุษย์เราก็กินได้ก็ไม่หมดไม่เกลี้ยงหรอกมันก็ยังเหลือเป็นโปรตีนหมดแหละนะครับเพราะฉะนั้น ผมอยากให้ ใครดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าท่านมีวัตถุดิบอย่างเงี้ยนะครับก็ลองศึกษาเรียนรู้ดู ถ้าเกิดอยากจะศึกษาไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์ที่ไหนก็ลองติดต่อมาที่ มณีแดงได้นะครับเราก็จะไปให้องค์ความรู้เพื่อช่วยกันบริหารจัดการสิ่งนี้นะครับแต่ละที่แต่ละบางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราจัดการไว้แล้วเนี่ยแมลงวันล่ะถ้าท่านทำแบบนี้แล้วแมลงวันของท่านจะแทบไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีเลยตอนที่เราแมลงวันเนี่ยมันลงเนี่ยยังไงมันก็ไข่เพราะมันไข่เสร็จพอเราใส่น้ำตาลใส่ลำใส่จุลินทรีย์ไปปั๊บ มันก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์จะจับเซลล์ผิวหนังของแมลงนะครับ เนี่ยนี่หนอนใช่ไหม
ครับ
เนี่ยครับ
น่ากินมากน่ากิน
เนี่ยครับดูเอาเทียบไปใกล้นะครับเนี่ยหนอนเนี่ยครับ แค่เราใส่ไว้อันนี้ใส่ไว้ประมาณกี่วันเนี่ย
2 วันครับ 2 วันครับ มาวางวันนี้ครับ
แค่ 2 วันก็เกิดหนอนแล้วแล้วหนอนพวกนี้กลายเป็นแมลงวันทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาหมักแล้วไอ้หนอนที่เกิดในเนี้ยมันจะกลายเป็นอะไรจะกลายเป็นแมลงวันไม่ได้เลยจะกลายเป็นหนอนตัวใหญ่ๆเพราะฉะนั้นสภาพของเขาคือจะจบชีวิตแค่หนอนละนะครับนี่ก็คือหลักการง่ายๆอ่ะเอา จอบมีไหมเอาจอบมา
จอบ
เอาจอบมา
จอบ
อันเนี้ย
จอบเบบีมากเลย
จะได้ประมาณถังหนึ่งนะครับจะได้ประมาณถังหนึ่ง
มีเยอะจำยาว
จอบเบบี
สิ่งที่เรา เป็นองค์ประกอบนะครับ ก็คือน้ำตาลกับน้ำตาลโมลาดเนี่ยนะครับ น้ำตาลโมลาดแล้วก็จะมี ลำนะครับ
ครับ
จะมีลำ ใส่
ไหน อ๋อ
ก็มีมั่งไม่เป็นไรครับ ไม่มีมั่งเรื่องปกติ
การใส่
ยกไหวไหมยกลาดเลย มันจะเหนียว
กลางเลย
นะครับ ลาดเลย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวให้ดู
ใส่อะไรถังเลย
กากน้ำตาลครับตัวเดียวกันครับ น้ำตาลโมลาดหรือกากน้ำตาล
น้ำตาล
ครับ ตัวนี้ใส่ ถ้าขนาดนี้ใส่ไปเลยครับถังนึงเลย25 กิโล ครับ25 กิโล เดี๋ยวให้เรารู้ว่าเราได้กลิ่นขนาดนี้นะครับเดี๋ยวพอน้ำตาลใส่พอเราใส่ปั๊บพอเราคนปั๊บจะหายเหม็นเลย บางท่านบอกว่าเอ๊ะจำเป็นไหมต้องเอา จุลินทรีย์ใส่ ถามว่าจุลินทรีย์ใส่ด้วยได้ไหมได้ครับ ถ้าเราไม่มีจำเป็นต้องใส่ไหมก็ไม่จำเป็นตราบใดที่มันมีน้ำตาลเนี่ยเดี๋ยวจุลินทรีย์ก็จะมา กินลำกินน้ำตาลแล้วมันก็จะเกิดกระบวนการของมันเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ การแค่นั้นเอง ถ้าเราคนแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าเอ๊ะน้ำตาลควรจะมากจะน้อยขนาดไหน ถ้าเราใส่ถังไปแล้ว ให้มันแฉะน้ำมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของลอยขึ้นมานะครับ คน คุกไปเลยก็ได้คุกไปเลยครับเดี๋ยวเราเอาลำใส่ ครับ แต่ขนาดนี้ลำจะใส่เท่าไหร่ ประมาณสัก3 โลก็พอนะครับขนาด3 โลพอเราใส่ถังเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอาลำเนี่ยครับโรยปิดหน้าแล้วกลิ่นเหม็นก็จะไม่มี แมลงวันเข้ามาเนี่ยพอเราใส่ลำใส่น้ำตาลใส่อะไรเสร็จแมลงวันก็จะไม่ค่อยมาละเพราะฉะนั้นเขาจะมาช่วงที่เรายังไม่ได้ใส่เนี่ยให้เขามาไข่ไว้ก่อนอย่างเมื่อกี้เนี่ยหนอนเยอะเมื่อหนอนเยอะปั๊บแมลงวันก็จะเยอะตามแต่ถ้าเราทำต่อวันต่อวันหนอนก็ไม่เกิดเพราะหนอนไม่เกิดแมลงวันก็จะหมดไปเรื่อยๆเพราะชีวิตแมลงวันก็แค่7 วัน 10 วันเขาก็ตายหมดแล้ว นะครับตายหมดแล้ว
สวยมาก
เอาน้ำใส่เลยเอาน้ำใส่หน่อยเขย่า
ซีอิ๊วดำก็คือไอ้นี่แหละที่เรากิน
แล้วก็ใส่ผักเลย แกนใส่ลำไปกี่กิโล ขนาดนี้ใส่สัก3 โลก็พอครับ3 โลเอาใส่ทางนี้ใส่ทางนี้ใส่ทางเดียวเดียวเอาน้ำใส่ทางเดียว
สองกัน น่าจะพอแล้วมั้งน้ำพอ
นะอีกหน่อยนะ
แล้วก็เป็นน้ำประมาณเท่าไหร่
อันนี้ไม่ต้องใส่เลยครับ
ต้องใส่แล้ว
อันนี้ที่เราจะทำเป็นหัวเชื้อนะครับ เอาตัวนี้หมักทิ้งไว้ก่อนเพราะเหตุผลที่มันไม่ใส่น้ำเลยถ้าใส่น้ำแล้วมันเกิดการเน่าเพราะจุลินทรีย์ยังไม่เกิดแต่ถ้าเราใส่ไว้อย่างเงี้ยยังไงก็ไม่เน่านะครับไม่เน่า
มาประมาณกี่วันครับ แล้วลำพอหรือยังครับ
ได้อีก โอเคครับพอละ เห็นไหมครับเราสังเกตกลิ่นไหมครับกลิ่นถ้าไม่มีละ เพราะนั้นปลาที่มันเน่าๆมาเนี่ยถ้าเราคลุกได้อย่างนี้แล้วทีนี้จะไม่มีกลิ่นละ จะไม่มีกลิ่นละ
โอ้ยน่ากินจังอาจารย์
มันกำลังปรุงรสอยู่
กำลังปรุงเหมือนใส่ซีอิ๊วดำ
เดี๋ยวถ้าเรามีเปลือกสับปะรดเราก็ใส่ไปด้วยยิ่งดีแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าเราได้มาที่หลังเรามาโปะไว้ข้างหน้าก็ได้ครับ
ได้
อันนี้
เดี๋ยวไปหา
น้ำ
กับรถมีนะเห็นเด็กเขาทำอะไร
เดี๋ยวถ้านั้นแล้วก็เก็บไว้ครับ
เนี่ยกลุ่มเนี้ยมี ก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าเราตักเสร็จแล้วไอ้กากๆเนี่ยทำอะไรถ้าเกิดว่าเรายังไม่ทำอะไรก็เวลาเราขุดหลุมจะปลูกต้นไม้ก็เอาไปใส่สักถังนึงไปใส่คลุกกับดินเลยปลูกได้เลยครับ ปลูกได้เลยสมัยก่อนไม่ว่าต้นมะม่วงต้นอะไรเวลาหมาตายแมวตายก็ไปฝังไว้โคนต้นมะม่วงต้นอะไรอย่างเงี้ยครับสภาวะเหมือนกัน ครับสภาวะเหมือนกัน
สวยมากเลยน่ารักไม่มีกลิ่นแล้วตอนนี้
ครับ
ในถังอาจารย์ใส่น้ำไปกี่
อันนี้น้ำไม่ได้ใส่ครับ
อ๋อ หมักโดยใช้นี่อย่างเดียวเลย
ครับผมอันเนี้ย เราจะทิ้งไว้ ประมาณ3 เดือน4 เดือนกี่เดือนก็ทิ้งไว้แต่ว่าถ้าจะใส่น้ำมะพร้าวเทียมเนี่ย3 เดือน เราจะเอาน้ำมะพร้าวเทียมมาเติม ถ้าเราใส่แล้วให้อยู่ประมาณนี้อันนี้คือสูตรทำขายแต่ถ้าเกิดว่าสูตรของเราเองเราไม่ทำขายหรือว่าเราทำขายก็ช่างมันเมื่อมันมีเยอะใส่ไปเลยครับครึ่งถัง พอใส่ได้ครึ่งถังหรือว่าวันนี้มันไม่ถึงครึ่งพรุ่งนี้ทำใหม่พอถึงครึ่งถังปั๊บหยุดเลย และอีก3 เดือนน้ำมะพร้าวมาเตรียมมาเติมแล้วทิ้งไว้เป็นหัวเชื้อ เนี่ยครับหลักการอยู่แค่นี้เองเดี๋ยวนี้เราก็ตักอ่ะเอาพวกตักเลยเอาพวกตักใส่นี้เลยจะได้จบขั้นตอนมีพวกไหม
น้ำมะพร้าวเทียมอาจารย์ใส่เข้าไปเนี่ย
ไม่มีเลยครับนี่
น้ำมะพร้าวเทียม
มะพร้าวเทียม
ของตัด